สวัสดีครับ Blue Attack Tactical นะครับผมแองโก้นะครับ
ส่วนผมลองเลิกครับผม
วันนี้ 2 คนนะครับจะมา สาธิตนะครับ drill ของการฝึกการหมุนนะครับการหมุนตัวนะครับการฝึกการหันยิงนะครับในภัยคุกคามต่างทิศทาง
ครับผม
เนาะเราเรียกมันว่า
Urban Turn
Urban Turn นะครับ
ภาษาอังกฤษผมอาจจะออกไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
นะครับ Urban Turn ก็ในเมืองนะครับ Urban แปลว่าในเมืองนะครับก็คือการหันลักษณะของในเมืองในเมืองเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ในเมืองเนาะน่าจะเป็นในภูมิประเทศที่เราไม่ได้อยู่ในอาคารนะครับใช้คำจำกัดความประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องของการหันในพื้นที่แคบ
ถูกต้อง
ใช่ไหมพื้นที่แคบเพื่อ ด้านข้างแล้วเนี่ย จังหวะที่เราไปทำงานเนี่ยเราไม่ได้อยู่ใน shooting range แน่นอนนะครับมันไม่สามารถที่จะเป็นสนามโล่งเหมือนต้อง shooting range นะครับณปัจจุบันที่เราอยู่กันนะครับ ก็ shooting range ที่เราอยู่นะครับนอกเรื่องแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ shooting range ที่เราอยู่เนี่ยเป็นสนามยิงปืนของพื้นที่ของศูนย์ฝึก
รบพิเศษฤทธิ์ลือชัยครับผม
พื้นที่ประมาณ 1,400 ไร่นะครับก็เป็น Jungle Warfare School เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวไว้อนาคตต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเสนอเรื่องของ Jungle Warfare School นะครับให้พวกท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้เรามาเรื่องเข้าเรื่อง drill ของเรานะครับ drill ของเราก็คือ Urban Turn นะครับการยิงนะครับในลักษณะของการหันนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยฝึกท่า static turn นะครับท่า static turn หรือ drill ที่เราจะหันแล้วก็ยิงนะครับซึ่ง drill เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องตัวนะครับในการ กำจัดภัยคุกคามเมื่อมีภัยคุกคามเกิดมาจากทิศทางอื่นเราต้องสามารถหันเข้าไปแล้ว return fire ได้นะครับในลักษณะนี้ นะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับไปชมกันนะครับจะให้ลองเลอร์เป็นผู้สาธิตนะครับในแต่ละคลิปนะครับผมโอเค มาถึง drill ของเรานะครับ drill ของเราเรื่องของ Urban Turn นะครับ Urban Turn ตอนนี้ผมหูอื้อเลยใส่ in-ear ไปแล้วนะครับ Urban Turn เดี๋ยวจะให้ลองเลอร์สาธิตเลยนะครับว่าทำไมเราถึงใช้ท่าทางนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปข้างต้นแล้วนะครับเราอยู่ในพื้นที่ของ มีสิ่งกีดขวางนะครับที่แคบสาธิตเลยลองเลอร์ที่เลยครับ
โอเคครับผม
โอเคลองเลอร์พร้อม โน้ต โอเคนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเป้าหมายเราไม่ที่ทางเดียวลองเลอร์ต้องหันหนีเนาะในกรณีที่เราอยู่ใน drill นะครับลองเลอร์ขวาหัน
ขวาหัน
นะครับลองเลอร์พร้อม
พร้อม
contact left
contact left
เยี่ยมนะครับลองเลอร์กับหลังหัน
หลังหัน
โอเคลองเลอร์พร้อม
พร้อม
contact rear
contact rear
ในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวแถมนะครับลองเลิกซ้ายหัน
ซ้ายหัน
สังเกตนะครับสังเกตที่ลองเลิก จังหวะที่ปฏิบัติเนี่ยใช้นะครับใช้การหันในพื้นที่แคบจริงๆนะครับลองเลยพร้อม
พร้อม
Contact right
Contact right
สังเกตที่เท้านะครับมันค่อนข้างจะใช้พื้นที่ที่แคบนะครับใช้พื้นที่แค่1บล็อกนะครับ1บล็อกตัวบุคคลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หันไปนะครับโอเคลองเลิก unload
Unload
นี่นะครับ นะครับก็ความรู้สึก ความคิดของคุณเป็นยังไง
เราอยู่ในพื้นที่แคบครับผมมองว่า มันก็ต้องใช้ไอ้ท่าเนี่ยท่า Urban Turn เนี่ยมันต้องใช้ทักษะในการฝึกพอสมควร นะครับเพื่อความรวดเร็ว เพื่อที่จะไม่ให้ขาเราไปเตะกับเก้าอี้อะไรต่างๆตรงนี้นะครับก็ต้องฝึกบ่อยๆเป็นประจำนะครับเพื่อความคล่องตัว
ก็ฝากไว้หนึ่ง drill ก็แล้วกันนะครับถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Urban Turn นะครับหรือมี drill ใหม่ๆนะครับอยากจะแนะนำพวกเรานะครับหรือมีอะไรที่มันเห็นแตกต่างกันเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับทีมงานนะครับมีความ ทำไมนะครับทีมงานมีความรู้สึกว่า ความเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันสร้างการพัฒนาได้เนาะถ้าเราเห็นพ้องต้องกันหมดเนี่ยมันจะไม่เกิดการพัฒนาอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทีมงาน Blue Attack Tactical นะครับเพจ Facebook นะครับ Blue Attack นะครับผมแทงโก้
ครับผมลองเลิก
ฝากคลิปนี้ไว้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ